Dengan segala hormat dipersilakan. เรียนเชิญท่านนายกครับผม
ครับ เรียนท่านรองผู้การจังหวัดยะลานะครับ ท่านกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลานะครับท่าน กงสุลนะครับ ทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซียทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลา พี่น้องสื่อมวลชนนะครับตลอดจนท่านผู้มีเกียรติซึ่งวันนี้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลปะแตก็ได้เข้ามาร่วมกับเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านตลอดจนท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มา เข้ามาร่วมในงานแถลงข่าวนะครับของมายูเดย์ในวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งที่แปดนะครับ จริงๆถ้าเราไม่มีโควิดก็ถือว่าเป็นครั้งที่สิบ <laughs> เราเนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิดไปสองปีนะครับทาง ทุกหน่วยก็ได้ร่วมกัน วันนี้ด้วยสถานการณ์ต่างๆก็ได้คลี่คลายลงนะครับเหมือนกับที่ทางท่านรองผู้การจังหวัดท่านธีรุตก็ได้บอกว่า ตัวเลขเศรษฐกิจของเราก็เริ่มกลับเข้ามาการท่องเที่ยวก็มีตัวเลขที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกันตัวเทศบาลนครยะลาก็ถือว่าเป็น ประตูในส่วนหนึ่งนะครับของในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เทศบาลเองก็พยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของอัตลักษณ์ในเรื่องของการใช้วัฒนธรรมมาขับเคลื่อนในตัวเศรษฐกิจต่างๆซึ่งมายูเดย์ก็ถือว่าเป็นต้นทางอันหนึ่งที่ทางเทศบาลได้ดำเนินการแล้วก็สิ่งที่สำคัญในเชิงของพื้นที่ก็คือ ก่อให้เกิดของการสร้างกระบวนการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรมในให้เกิดขึ้น ในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมา ทางเทศบาลนครยะลานะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างสูงนะครับจากทางมาเลเซียก็ดี ทางอินโดนีเซียก็ดีทางวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็ทางจังหวัดยะลาก็ได้ร่วมกันจนกระทั่ง งานมายูเดย์ก็ถือว่าเป็น เป็นงานหลักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ในกลุ่มประเทศอาเซียนเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ มีการหลังจากเหตุการณ์คลี่คลายเราก็ได้มีการหารือร่วมกัน ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมคารวะทั้งทางด้านกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำประเทศไทยประจำสงขลาทางท่านกงสุลใหญ่อินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลา นะครับทุกฝ่ายได้เห็นพ้องต้องกันนะครับในการที่จะกลับมาจัดงาน แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือทั้งสองประเทศ ก็คือทางอินโดนีเซียก็ดีมาเลเซียก็ดี ก็ได้การสนับสนุนนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ อย่างเต็มที่ เมื่อสักครู่ทางท่านกงสุลใหญ่มาเลเซียก็ได้ พูดกับเซาว่านอกเหนือจากสิ่งที่โชว์มาแสดง วี ไอ พี จากมาเลเซียก็จะเข้ามาเยอะด้วย ซึ่งวันนี้ที่ได้แจ้งมาก็คือ Chief Minister ถ้าเปรียบก็คงเป็นมุขมนตรี นะครับของรัฐบริสนะครับแล้วก็มี state ของมะละกาก็คือทางมะละกา ที่จะเข้ามาร่วมในงาน ซึ่งก็เป็น งานนี้ก็ถือว่าในแวดวงในประเทศทั้งสองประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นที่รับทราบกัน เป็นอย่างดี ผมมีโอกาสไปงานไปที่เมดานก็มีลักษณะของการจัดงานใกล้เคียงกันก็เป็นการฟื้นฟูอัตลักษณ์ของทางมลายูขึ้นมา ปีนี้เทศบาลนะครับโดยความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายนะครับเราก็ได้มีการจัดงานขึ้นมา ตั้งแต่เรื่องของการมีขบวนแห่ซึ่งปีนี้ก็แตกต่างจากในทุกปีก็คือที่ผ่านมา เราก็ได้รับความร่วมมือจากในเทศบาลเองปีนี้เราก็ได้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงกัน นะครับไม่ว่าเทศบาลปะแตก็ดีสเต็งนอก ท่าสาบต่างๆก็เข้ามาร่วมในขบวนแห่กับทางเทศบาลนครยะลา นะครับเป็นการ ครับสร้างทำให้ความยิ่งใหญ่ของขบวนแห่ก็มากขึ้น แล้วก็มีเอกลักษณ์ต่างๆที่จะเข้ามาร่วมในขบวนแห่ต่างๆก็มากขึ้น ในส่วนที่สองก็เป็นการแข่งขันทักษะทางวิชาการนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องของ choral speaking การประกวดคุณธรรมภาษาไทย นะครับเพลงอานาซิสของภาษามลายูต่างๆนะครับซึ่งก็มีโรงเรียนในทั้งใน สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้ามาร่วมในการแข่งขันจำนวนหลายสิบโรงเรียนนะครับ ในส่วนที่สามก็คือการสัมมนาทางวิชาการ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งก็จะมีการเชิญนักวิชาการจาก ทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซียได้มาพูดคุยในประเด็นเหล่านี้นะครับในส่วนของ ยะลาเองนะครับเราก็ได้เชิญนักวิชาการที่มีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาพูดคุย ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตรงกับการวางตำแหน่งของตัวเทศบาลที่เรามีการทำ positioning ของเมืองว่าเมืองเราเป็น Harmonize City ก็คือเมืองของการอยู่ร่วมกันนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ นิทรรศการแสดงต่างๆบนเวทีนะครับซึ่ง ทั้งสองประเทศก็มีการแจ้งชื่อต่างๆเข้ามาร่วมกัน ประเทศละประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับที่จะเข้ามาร่วมในการแสดง เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมต่างๆที่ได้เข้ามาฟื้นฟู นะครับแล้วก็ทำให้บ้านเมืองมีสีสัน แล้วก็มีนิทรรศการล่มมลายูนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรก เราปีสองสามก่อนหน้าเราก็มีเรื่องของการแข่งขัน ว่าวนะฮะแต่ปีนี้ก็จะเป็นล่มมลายูนะครับ ผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันล่มมลายูเป็นยังไง <laughs> ก็อยากจะดูนะครับ ก็เป็นยังไงเพราะว่าผมคิดว่ามันก็เหมือนกับอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศเหมือนกับญี่ปุ่นเองก็มีล่มลายล่มของญี่ปุ่นอะไรลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการชิมขนมพื้นบ้านต่างๆซึ่งในอนาคตเนี่ย ตัวจากสิ่งเหล่านี้อาจจะขยายต่อก็ได้เหมือนกับเราทำมาลายูวันนี้เราก็มีปากกยันมาลายูนะครับ ซึ่งเสื้อผ้าที่เราประกวดปากกยันมาลายูปีที่แล้วตอนนี้ก็ไปรอที่ลอนดอน นะครับก็ใน เราก็จะไปร่วมในงาน London Fashion Week นะครับเพื่อที่จะเอาชุดมลายูต่างๆ ขึ้นไปบนแคทวอล์กในที่ประเทศลอนดอน นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ในพื้นที่และให้คนมีความเข้าใจในชุดมลายูมากขึ้น ในอนาคตก็ไม่คงไม่ต่างกันอาจจะเรื่องของขนมพื้นบ้านอาหารก็กลายมาเป็นเรื่องของ gastronomy เหมือนกับที่จังหวัดภูเก็ต ที่ไปทำเรื่องของ World Heritage มรดกโลก แต่ทำในเรื่องของอาหาร หรือเพชรบุรีที่ท่ายางนะครับก็ซึ่งก็ไปอยู่ในยูเนสโกเป็นเรื่องของมรดก สิ่งเหล่านี้เราก็ทำสามารถที่จะเอามาทำเรื่อง gastronomy ในเรื่องของอาหารมลายูที่มีลักษณะเฉพาะของเราได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็สามารถที่จะไปต่อร้านอาหารต่างๆ ที่เป็นอุตสาหกรรมต่างๆได้ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนมีพื้นฐานมาจากงานมลายูเดย์ at ยะลาที่เราทำเรื่องวัฒนธรรมให้มาเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ต่อยอดเป็นเรื่องของ culture economy ได้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่าน นะครับได้ ได้เข้ามาร่วมนะครับ แล้วก็ผมก็ตลอดงานทุกวันก็จะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทางต่างๆ ที่เข้ามา ซึ่งก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นที่เราได้มาเดินมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทุกฝ่ายได้ร่วมกันทั้งทางจังหวัดยะลา ภายใต้การนำของผู้ว่าการจังหวัดแต่ละท่านมานะครับ จนถึงปัจจุบัน ทางกงสุลใหญ่มาเลเซียนะครับ ตั้งแต่สองท่านที่แล้วนะครับ จนกระทั่งท่านปัจจุบัน ท่านก็ยัง strong support ผมไปทุกครั้งก็บอกว่าทางมาเลเซียที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่อินโดนีเซียก็เช่นเดียวกัน ก็บอกเช่นเดียวกันว่าเรามีcommitment มีข้อตกลงร่วมใจกันในการที่จะมาทำมายูเดย์นะครับ ทางวัฒนธรรมจังหวัด ซึ่งก็ตั้งแต่ท่านที่แล้วจนกระทั่งท่านอภิญญา เราก็มาร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนแล้วก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในเชิงของพื้นที่ของเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งด้วยครับ ขอบพระคุณครับ